ฮุ่ยจือ กล่าวแก่จวงจื่อว่า เว่ยหวังได้มอบเมล็ดพันธุ์น้ำเต้ายักษ์แก่ข้า และข้าได้นำมาปลูกจนเติบโต ออกผลใหญ่ยักษ์บรรจุได้ห้าหาบ ข้าพยายามใช้มันเป็นภาชนะบรรจุน้ำ แต่ก็หนักจนเกินกว่าจะยกขึ้น จึงได้ผ่ามันออกเป็นสองซีก ทำเป็นกระบวย กระนั้นก็ยังใหญ่เกินกว่าที่จะจ้วงลงไปตักตวงสิ่งใดขึ้นมา มิใช่เพราะความใหญ่ของน้ำเต้ายักษ์นั่น แต่ด้วยข้าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ใช้สอยอันใด จึงได้ทุบมันแตกแหลกเป็นเศษเสี้ยว จวงจื่อกล่าวว่า ท่านดูจะไม่ถนัดในการใช้สอยสิ่งใหญ่ เสียจริง ในแคว้นซ่งมีชายผู้หนึ่ง มีสูตรทำยาขี้ผึ้งป้องกันมือแตกในฤดูหนาว คนในตระกูลนี้รุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ใช้ขี้ผึ้งทามือ ฟอกเส้นใยไหมยังชีพ ชายนักเดินทางคนหนึ่งได้ยินเรื่องนี้จึงขอสูตรยาขี้ผึ้งด้วยราคาสองร้อยด้วยราคาร้อยตำลึงทอง ชายหัวหน้าครอบครัวได้ปรึกษากับสมาชิกในบ้าน ตระกูลเราฟอกไหมมาหลายชั่วอายุคนแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำเงินได้มากกว่าสองสามตำลึงทอง ดังนั้นหากเรายอมขายสูตรลับนี้ ก็จะได้ทองถึงร้อยตำลึงในชั่วข้ามคืน ขายให้เขาไปเถอะ ดังนั้นชายนักเดินทาง จึงได้สูตรยานี้และนำไปถวายอูหวัง ซึ่งกำลังติดพันศึกกับแคว้นเย่ อูหวังส่งชายผู้นี้ไปเป็นแม่ทัพในฤดูหนาวปีนั้น กองทัพอูได้สู้รบทางเรือกับกองทัพเย่ และตีทัพศัตรูแตกพ่าย ทั้งนี้ด้วยอานิสงส์ของขี้ผึ้งที่ช่วยรักษามือทหารเหล่านั้น ให้ถืออาวุธได้มั่นคง ชายนักเดินทางจึงได้รับปูนบำเหน็จรางวัล เป็นที่ดินศักดินาจากดินแดนที่พิชิตมาได้นั้น ขี้ผึ้งตัวเดียวกันนี้มีคุณค่าในการรักษามือเฉกเช่น เฉกเช่นกัน แต่คนหนึ่งได้รับประโยชน์จากมันมากถึงที่ดินศักดินา ขณะที่อีกคนกลับไม่เคยได้รับประโยชน์จากมันมากไปกว่าการยังชีพและฟอกไหมไปวันๆ พวกเขาได้ใช้ขี้ผึ้งในทางที่แตกต่างกัน ขณะนี้ท่านมีน้ำเต้ายักษ์ซึ่งบรรจุได้ถึงห้าหาบ ทำไมไม่คิดนำมันมาทำเป็นเรือล่อง ไปตามลำน้ำและทะเลสาบ แทนที่จะหงุดหงิดรำคาญ กับความใหญ่เทอะทะและไร้ประโยชน์ของมัน ใหญ่ท่านช่างปล่อยให้วัชพืชปกคลุมจิตใจถึงปานนี้ ฮุ่ยจือ บอกแก่จวงจือ ข้ามีต้นไม้ใหญ่ชนิดที่ผู้คนต่างเรียกว่าสู กำลำต้นคดเคี้ยวเต็มไปด้วยปุ่มปมมากเหลือเกิน จนไม่อาจใช้สายวัด อีกทั้งกิ่งก้านหงิกงอเคี้ยวคดจนไม่อาจใช้วงเวียน หรือไม้ฉากได้ บรรดาช่างไม้ที่เดินผ่านมาพบมันเข้า ไม่มีแม้คนเดียวที่จะเหลียวกลับมามอง คำพูดของท่านก็เช่นกัน ช่างฟังดูยิ่งใหญ่แต่ไร้ประโยชน์ ผู้คนล้วนระอาเอื่อมหน่ายหนี จวงจือโต้ตอบว่า บางทีท่านอาจไม่เคยเห็นแมวป่าหรือหมาไม้ มันมักย่อตัวหมอบซุ่ม เพ่งสายตาจ้องคอยสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อาจผ่านมา มันกระโดดยักย้ายสู่ทิศตะวันออกสู่ทิศตะวันตกที พุ่งตัวสู่เบื้องสูงกระโจนลงมาอย่างไม่ยั้งคิด กระทั่งถลำสู่กับดักสิ้นชีพในร่างแหตาข่าย ยังมีจามรีร่างมหึมาราวเมฆ บดบังผืนนภา มันรู้ที่จะใหญ่โต แต่หารู้จักการจับหนูไม่ บัดนี้ท่านมีต้นไม้ใหญ่ และขุ่นเคืองต่อความไร้ประโยชน์ของมัน ใหญ่ท่านไม่นำมันไปปลูกณหมู่บ้านแห่งความว่างเปล่า หรือทุ่งกว้างอันเวิ้งว้าง ผ่อนพักหรือนอนเล่นอย่างเป็นสุขอิสระ ใต้ร่มเงาอันแผ่กว้างของมันเล่า ไม้ ไม้ใหญ่จักรอดพ้นจากคมขวานและเภทภัยทั้งปวง ในเมื่อไม่มีประโยชน์อันใด ยังจะมีความโศกเศร้าเจ็บปวดใดบังเกิดแก่มันได้